ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา การเคหะแห่งชาติได้สร้างความสุขให้กับผู้อยู่อาศัยด้วยการสร้างบ้าน สร้างสิ่งแวดล้อม สร้างชุมชนที่น่าอยู่มาอย่างต่อเนื่อง พร้อมขับเคลื่อนองค์กรเข้าสู่การเป็นรัฐวิสาหกิจชั้นนำ การเคหะแห่งชาติดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างบ้าน สร้างสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมทั้งส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร และปลูกฝังค่านิยมให้แก่บุคลากรของการเคหะแห่งชาติ ส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการการเคหะแห่งชาติ ผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงาน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการต่อต้านการทุจริต มุ่งประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ส่งผลให้เป็นองค์กรโปร่งใส ไร้คอร์รัปชัน ซึ่งจากผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเคหะแห่งชาติได้คะแนน ไอ ที เอ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหก คะแนน จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน เพิ่มสูงขึ้น ศูนย์จุดศูนย์สาม คะแนน จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นอันดับหนึ่งของหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และอันดับ ห้า ของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจทั้งหมด ผลการประเมิน เอ เอ ในระดับประเทศ การเคหะแห่งชาติได้พัฒนาที่อยู่อาศัยกว่า เจ็ดแสน หน่วย พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพชีวิต โดยการสนับสนุนให้ผู้อยู่อาศัยมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการชุมชนของตนเอง มีการจัดทำแผนชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ทั้งด้านกายภาพ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ปัจจุบัน การเคหะแห่งชาติ ขับเคลื่อนภารกิจการพัฒนาที่อยู่อาศัย ภายใต้แผนแม่บทการพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเปิดทิศทางการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประกาศเดินหน้า หก โครงการสำคัญ สู่เป้าหมาย สร้างบ้านคุณภาพที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ สร้างความสุขในชุมชน และสร้างสังคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ดังนี้ หนึ่ง โครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย บ้านเคหะสุขประชา ที่อยู่อาศัยประเภทเช่าพร้อมอาชีพ ในระดับราคาที่รับภาระได้ สำหรับกลุ่มเป้าหมายผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มเปราะบาง พัฒนาด้วยแนวคิดโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี มีเป้าหมายสร้างบ้านเช่า หนึ่งแสน หลังใน ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถสร้างอาชีพ มีรายได้จากการสร้างงานในพื้นที่ให้กับผู้อยู่อาศัยได้ ห้าแสน คน สอง โครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยตามแนวเส้นทางโครงข่ายระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน ที โอ ดี เป็นโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มเป้าหมายผู้มีรายได้น้อย ข้าราชการ และประชาชนทั่วไป ให้มีที่อยู่อาศัยได้มาตรฐาน ในราคาที่รับภาระได้ ในพื้นที่ร่มเกล้า แปดพัน หน่วย ขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ของการจัดทำโครงการ สาม โครงการบ้านเคหะสุขเกษม เป็นโครงการที่อยู่อาศัยประเภทเช่าแบบครบวงจร สำหรับผู้สูงอายุและข้าราชการเกษียณ โดยใช้พื้นที่บริเวณตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จัดสร้างเป็นโครงการนำร่องรวม สี่พันแปดสิบเก้า หน่วย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการต้นแบบแล้ว สี่สิบห้า หน่วย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแผนดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วย สี่ โครงการที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุแบบครบวงจร Wellness Center เพื่อกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุทั่วไป จัดให้มีองค์ประกอบชุมชนที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุ ตั้งเป้าจัดสร้าง แปดร้อยห้าสิบสอง หน่วย โครงการนำร่อง สอง พื้นที่ประกอบด้วย เชียงใหม่ Night Safari สามร้อยห้าสิบสอง หน่วย และนครราชสีมา สูงเนิน ห้าร้อย หน่วย ขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาความเป็นไปได้ทั้งสองพื้นที่ ห้า โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ชุมชนรามอินทรา ชุมชนห้วยขวาง และชุมชนทุ่งสองห้อง เป็นโครงการเพื่อพัฒนาพื้นที่เมืองให้มีความน่าอยู่ รองรับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ สนับสนุนการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตเมืองอย่างเหมาะสม สำหรับโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ระยะที่หนึ่ง แปลง จี ได้ส่งมอบที่อยู่อาศัยให้กับผู้อยู่อาศัยเดิม จำนวน สามร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดง ระยะที่ สองถึงสี่ สำหรับผู้อยู่อาศัยเดิม หกพันสองร้อยสิบสอง ครัวเรือน กำลังก่อสร้างแปลง เอ อาคาร เอ หนึ่ง จำนวน หกร้อยสิบสอง หน่วย ส่วนระยะที่ สามถึงสี่ เพื่อรองรับผู้อยู่อาศัยใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ครัวเรือน ประชาชนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย หกหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนรามอินทรา ชุมชนห้วยขวาง และชุมชนทุ่งสองห้อง ขณะนี้ได้ดำเนินการจัดทำกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้ว โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมเสนอแผนแม่บทโครงการฟื้นฟูเมืองรามอินทรา ให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา และอยู่ระหว่างการสำรวจกรรมสิทธิ์ของผู้อยู่อาศัย ในโครงการเคหะชุมชนห้วยขวาง และเคหะชุมชนทุ่งสองห้อง หก โครงการสินเชื่อเพื่อการพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย เป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือกลุ่มประชาชนผู้มีรายได้น้อย ให้มีโอกาสได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเป้าหมายให้สินเชื่อกับลูกค้าจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย คิดเป็นวงเงินสินเชื่อ สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้านบาท นอกจากนี้ การเคหะแห่งชาติยังดำเนินการจัดทำโครงการยกระดับชุมชนต้นแบบสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน Smart Sustainable Community เอส เอส ซี เพื่อพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้ชุมชนสามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้อย่างเป็นระบบ โดยมีเกณฑ์การประเมิน สี่ มิติ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีชุมชนที่ผ่านการประเมินระดับที่ สาม ชุมชนเข้มแข็งพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน เพื่อมาพัฒนาประเมินเป็นชุมชน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจำนวน สี่ ชุมชน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเป้าหมายจำนวน สิบสาม ชุมชน ทั้งนี้ การเคหะแห่งชาติยังให้ความสำคัญในด้านความรับผิดชอบต่อสังคม โดยจะทำโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นผู้มีรายได้น้อย และผู้ยากไร้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน มีการดำเนินการปรับปรุง ซ่อมแซม และสร้างบ้านใหม่ให้ผู้สูงอายุไปแล้วจำนวน สี่ร้อยเก้า หลัง ใน สามสิบหก จังหวัด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเป้าหมายจำนวน สามสิบ หลัง วันนี้ การเคหะแห่งชาติยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการอยู่อาศัย เพื่อพัฒนาสังคมไทยให้ยั่งยืน ภายใต้จิตสำนึกแห่งความโปร่งใส ยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล พร้อมให้ความสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถขององค์กร ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อก้าวไปสู่วิสัยทัศน์ สร้างบ้าน สร้างสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี